อ่าขยับมาดูใกล้ๆเลยตากล้อง เหมือนอันนี้ก็ถือว่า ลูกสูบไม่หลวมนะครับ อุดเนี่ยมีมีดูดมีดันมีดูดมีดันคือสมบูรณ์แบบ ลอง อัดน้ำมันไป ลองอัดน้ำมันไปก็ นะโอเคอยู่นะครับน้ำมันยังอยู่ดีก็คือเช็คง่ายๆลูกสูบไม่หลวมส่วนพวกนี้แกะง่ายไม่ยากหรอกน็อตสี่ตัวฝา ทีนี้ทำไมมันอัดลมไม่เข้าเทคนิคง่ายๆนะครับเทคนิคง่ายๆต้องขออภัยกันก่อนนะอย่าละมากูนะ บุหรี่กูอยู่ไหนละ
ไม่รู้
บุหรี่หายเอา
ดูดแม่งทั้งวัน เอาทำงานไม่ได้ไม่มีบุหรี่
เออดิทำงานไม่ได้ดิ
งาม
หายออกเจอแล้ว นะครับเทคนิคในการตรวจสอบแบบอย่างง่ายเลยไอ้เหี้ยไม่มีเครื่องวัดกำลังอัดหรือเครื่องหาอะไรก็แล้วแต่ละ แนะนำครับให้ท่านไปซื้อบุหรี่มา ยี่ห้ออะไรก็ได้หรือมึงจะดูดธูปก็ได้จุดธูปดูดเอาดูดเอาควันมา นี่นะครับ ซูมเข้ามารายละเอียดได้เห็นชัดๆนี่คือลักษณะ เขาเรียกว่า ไอ ดี ขาเข้า ขาเข้านะครับ ไอ ดี ส่วนสูบลงไปแล้วปุ๊บมันจะดันขึ้นออกเข้าถังนะครับเนี่ยออกเข้าถัง วิธีเช็คง่ายๆนะครับ นี่ หน้าที่ของ ไอ ดี ก็คือรู้อยู่ว่าลมดูดเข้ามันจะยอมให้ลมดูดเข้าแต่ไม่ยอมให้ลมดันออกนะครับง่ายๆนี่ เห็นไหมครับ อัดไปมีควันโผล่ออกมา แสดงว่าขาเข้าดีแต่ต้องไม่ยอมให้ไหลย้อนกลับนะ ก็ ต้องยอมเลอะหน่อย อืม ไม่มีควันออกทางรูนี้ก็แสดงว่า เข้าดี ออกก็บล็อกอยู่ ส่วนไอเสีย ไอไอเสียพอลมดูดเข้ามากระบอกสูบแล้วมันจะดันออกทางท่อนี้เพื่อไปเก็บในถังเพราะฉะนั้นตัวนี้จะต้องยอมให้ลมออก แต่ไม่ยอมให้ลมเข้าเมื่อลูกสูบกด ต่ำลงนะครับ ลูกสูบด้านไอเสียต้องยอมให้ลมออกแต่ไม่ยอมให้ลมเข้า อืม เห็นไหมครับอัดควันเข้าไปควันออก ถือว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังดีอยู่ทีนี้ลองดูเมื่อลมดันเข้าถังแล้วจะต้องไม่ย้อนกลับมานะครับ นี่เห็นไหมลมย้อนออกกลับมาด้านด้าน วาล์วไอเสีย นะครับวาล์วลมดันเข้าถังแล้วจะต้องไม่ย้อนกลับมาแสดงว่าอัดควันเข้าไปย้อนกลับแสดงว่าวาล์วตัวนี้เสียครับไม่ต้องไปมโนอะไรเยอะเช็คง่ายๆก็ถอดออกมาตรวจสอบแผ่นลีดวาล์วปิดไม่สนิทหรือเปล่าแค่นั้นเองง่ายๆอ่ะ สามสองหนึ่งคัดจบ